สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ทีเด็ดจาก SKball นะครับผมวันนี้นะครับฟุตบอลเตะกันเยอะแยะมากมายนะครับในช่วง สุดสัปดาห์แบบนี้นะครับหมดช่วงเบรก นี้หนาวเรียบร้อยนะครับฟุตบอลลาลีก็ กลับมาเตะกันตามปกติแล้วนะครับผมก็หลักๆเนี่ยจะเหลือแค่เยอรมันนะที่ยังไม่กลับมานะครับแต่ว่านอกนั้นเนี่ยพวกอังกฤษสเปน ฝรั่งเศสอิตาลีเนี่ยก็เตะกันพอได้ขอบตากันแล้วนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ จะมาให้นะครับสามคู่เหมือนเดิมนะครับผมผม คัดมาแบบเน้นๆเลยนะครับไปเริ่มที่คู่แรกก่อนนะครับที่เซาท์แฮมป์ตันเจออาจะไปเยือนเลสเตอร์นะครับวันนี้เตะกันที่ King Power Stadium นะครับเซาท์แฮมป์ตันผลงานดีขึ้นมาเหมือนจะดีขึ้นมานะครับภายใต้การคุมทีมของ อาฮาเซนฮุสเทนนะครับผมแต่ว่า ก็สุดท้ายอยู่ในลูปเดิมนะครับผลงานไม่ดีนะครับปปัญหาหลักเลยคือเกมรุกนะครับที่ สะกดคำว่า คมไม่เป็น นะครับส่วนเลสเตอร์ครับก็ผลงานดี บ้างไม่ดีบ้างนะครับส่วนใหญ่จะดีนะคือเจอทีมใหญ่หลังๆเนี่ย ชนะได้นะครับทั้งเชลซีเลสอ่าเชลซีแมนซิตี้แล้วก็เอเวอร์ตันนะครับแต่ว่าดันไปแพ้พวกเนี่ยครับพวกคาร์ดิฟแพ้นิวพอร์ตในบอลถ้วยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเลสเตอร์เนี่ยจริงๆนะครับเป็นทีมที่เกมในบ้านแข็งมากนะครับคือเล่นในบ้านเนี่ยโอ้โห เปอร์เซ็นต์ชนะมีค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มี เกมรุกที่ค่อนข้างจะอันตรายเหมือนกันนะครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันอย่างที่บอกไปคือเกมรุกไม่ดีแต่เกมรับก็ ไม่ดีเหมือนกันนะครับเสียประตูค่อนข้างง่ายเนี่ยครับมีเกมที่เล่นดีคือการเสมอเชลซี ศูนย์ศูนย์ มานะครับ วันนี้ดูแล้วนะครับวัดการเรื่องขององค์ประกอบต่างๆแล้วยังมองว่า เลสเตอร์เหนือกว่านะครับได้เปรียบกว่าทุกอนูเลยครับวันนี้เชื่อว่าสามคะแนนก็ไม่น่าพลาดให้เชียร์ไปที่เลสเตอร์กับกำแพงครึ่งลูกนะครับ ส่วนคู่ต่อไปครับไปกันที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับแชมป์ลีกเอิงปีที่แล้วแล้วก็เป็นว่าที่แชมป์ปีนี้ด้วยนะครับ บุกไปเยือนอาเมียงนะครับก็เป็นทีมจ่าฝูงนะครับบุกไปเยือนทีมอันดับสิบเจ็ดนะครับก็แน่นอนว่าเรื่องของศักยภาพอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะ สวนทางแล้วก็ห่างชั้นกันมากนะครับอาเมียงหนีตายส่วนปารีสนี่การันตีแชมป์นะครับก็แค่นี้ก็ค่อนข้างชัดแล้วว่า อะไร ควรเชียร์หรือไม่ควรเชียร์นะครับปารีสวันนี้ผมมองว่าสามคะแนนไม่น่าพลาดนะครับในการบุกไปเยือน ถิ่นสตาร์ดเครดิตอาริโกเล่นะครับก็ มองว่าเกมล่าสุดเนี่ยในบอลถ้วยเนี่ยพวกเขาพลาดท่าแพ้ให้กับเกงกองซึ่งเป็นทีมในลีกมา เหลือเชื่อเลยนะครับเชื่อว่าวันนั้นเนี่ยน่าจะเสียสูพอสมควรนะวันนี้มองว่าปารีสต้องการกลับเข้าฝั่งอย่างด่วนนะครับด้วยการเก็บชัยชนะ และเพื่อเรียกความมั่นใจเนี่ยต้องการชนะแบบขาดลอยด้วยอยู่แล้ววันนี้มองว่า โอ้โหสวดมนต์รอได้เลยนะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นโดนเละแน่นอนนะครับ ให้เชียร์ไปที่ปารีสวันนี้ผมว่าสองลูกยืนพื้นมีนะครับลุ้นเป็นสั่งละกัน ส่วนคู่สุดท้ายครับ ไปกันที่ลาซิโอกับโนวาร่านะวันนี้เป็นคิวของบนถ้วยนะครับโคปาอิตาเลียนะครับลาซิโอเหนือกว่าแน่นอนนะครับก็เล่นในบ้านด้วยแล้วก็วันนี้เจอกับทีมจากเซเรียซี ซึ่งห่างชั้นกันถึงสองดิวิชั่นนะครับผลงานพักหลังก็ ก็ยังดูดีอยู่นะ สำหรับเจ้าถิ่นนะครับที่ ชนะสองเสมอหนึ่งจากสามเกมหลังสุดแล้วก็เป็นการเจอกับทีมที่ก็ ไม่ได้อ่อนอะไรมากมายนะครับส่วนโนวาร่าหนักเสมอเยอะนะครับวันนี้มาเยือนด้วยมองว่าโอกาสรอดค่อนข้างยากเลยทีเดียวเพราะว่า ลาซิโอในบ้านแกร่งแล้วก็เป็นทีมที่มีจุดเด่นอยู่ที่เกมรุกอยู่แล้วนะครับถึงแม้วันนี้จะมีการหมุนเวียนนักเตะนะครับใช้สำรองบ้างใช้ดาวรุ่งบ้างแต่ยังมองว่า ไม่น่าพลาดกับการเก็บชัยชนะหรอกนะครับแล้วก็ดูแล้วเนี่ย เจองานเบาน่าจะชนะสบายๆได้สองศูนย์ สามศูนย์น่าจะมีนะครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับวันนี้สามคู่จัดไปในส่วนของเลสเตอร์นะครับมี เปรสเชนะครับแล้วก็มีลาซิโอนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันนะครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ